มาต่อกันที่ข่าวแรกเลยคุณผู้ชมไปกันที่การเปิดใจครั้งแรกของคุณแม่ลูกสามนะครับพี่ปิ่น เก็จมณีนะครับกับข่าวลือสนั่นวงการบันเทิงเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้มีข่าวมาแล้วว่าได้เลิกรากับสามีคือพี่ เจ เจตรินนะครับในที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งตลอดเวลาที่มีข่าวออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีใครได้ออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับโดยเมื่อวานก่อนเนี่ยพี่ปิ่นไปร่วมงานรอบกันเมื่อวานนี้แหละ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เขามีงานรอบกาล่าของละครเวทีพิศวาส
เออ
The Musical นี่แหละ คนนี้ก็เล่น พี่ชายก็เล่นโอ้โหคนบอกว่าจริงเล่นสุดมากหลายคนชื่นชมเยอะนะฮะ
อืม
ต้องบอกว่าจัดขึ้นที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะฮะ ใครสนใจก็น่าจะไปเช็ครอบกันได้อยู่นะฮะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าละครเวทีก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งแล้วในช่วงโควิดนะ
หายไปนานนะหลายคนคิดถึง
คราวนี้กลับมาก็ถือว่าเป็นฟอร์มใหญ่เลยทีเดียวนะฮะอ่ะซึ่งเมื่อวานนี้พี่ปิ่นเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะฮะ เจ้าตัวก็บอกว่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่อยากจะพูดแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่sensitive นะฮะ ตัวเองก็ค่อนข้างแบบจะแคร์ความรู้สึกของลูกทั้งสามคน ก็เลยขอแบบไม่พูดถึงประเด็นที่เป็นข่าวแล้วกันนะฮะ แต่เขาก็ยอมรับแหละว่าตอนนี้ได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เลยต้องแข็งแรงมีความสุขดี แล้วก็ไม่เคยทราบมาก่อนนะว่าจะมีคนรักแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองมากมายขนาดนี้นะฮะ ก็เลยซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ เพราะว่ากำลังใจต่างๆ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีของตัวเองเหมือนกันนะฮะ
ถามว่ารู้สึกเคว้งไหมนะครับเพราะเคยใช้ชีวิตเป็นครอบครัวด้วยกันมานานพี่ปิ่นก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตอนนี้พี่ปิ่นเองแล้วก็ลูกเนี่ยมีความสุขมากในส่วนของพี่เจเขาก็มีความสุขเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูกส่วนก่อนหน้านี้ที่พี่ปิ่นโพสต์อำลาประเทศไทยจนคนเข้าใจว่าพี่ปิ่นจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยพี่ปิ่นบอกว่าอันนั้นคนน่าจะตีความกันไปเองมากกว่าแต่จริงๆเนี่ยตัวเองแค่บินไปร่วมงานวันเรียนจบของลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรเท่านั้นไม่ได้ย้ายไปอยู่ถาวรแต่ก็ยังมีไปไปกลับๆอยู่นะครับพี่ปิ่นบอกว่าทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายคือ
ถามว่า อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้แล้วก็ชีวิตมีความสุขแฮปปี้มากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงไปฟังเสียงพี่ปิ่นกันหน่อยฮะ
จริงๆปิ่นไม่อยากพูดอะค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็ ปิ่น แคร์ความรู้สึกลูกทั้งสามคนมากๆ ค่ะ ก็ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้ทำก็โอเค ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นและให้กำลัง กำลังใจปิ่นได้มากขนาดนี้คือแบบซึ้งแล้วก็ขอบคุณเอ่อฝากขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมาก
ตอนนั้นมันเคว้งไหมคะเพราะว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวลูกสามคนอะไรกันมาเป็นยี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไม่นะคะ เพราะว่า เอาเป็นว่าไม่อยากพูดดีกว่า แต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูก มีความสุขมาก แล้วก็ ในส่วนของเจเขาก็มีความสุข เพราะฉะนั้นเรา เป็นเพื่อนกัน เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก
แล้วส่วนตัวพี่ปิ่น passion ในการใช้ชีวิตนะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
มีความสุขมากค่ะ
รอยรอยยิ้มของแม่ปิ่นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือมาจากอะไรคะแม่
จริงๆก็คือมี
มาจากลูกค่ะ แล้วก็กำลังใจของทุกคน อืม
ที่ผ่านมาได้รับมันมากขนาดไหน
พี่ปิ่นครับอย่าง อย่างเรื่องสุขภาพเราหลายคน ว่าเราจะเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยพอไหม
ค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเวลาเครียดก็อาจจะ นอนนอนไม่พอหรือว่าทานไม่ลงมันก็มีบ้าง แต่ว่าตอนนี้ปิ่นกำลังบิวให้กลับมาละเพราะว่าเดี๋ยวกำลังรับงานแล้วค่ะ
คือเหมือนก่อนหน้านี้พี่ปิ่นโพสต์แบบว่าเหมือนลำลาประเทศไทยหลายคนก็เข้าใจว่าพี่ปิ่นไปอยู่ลอนดอนแล้วถาวรหรือเปล่า
อ๋อ คืออันนั้นน่าจะตีความกันไปเอง แต่จริงๆปิ่นแค่ ก็ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบของเขาแค่นั้นเอง แต่อาจจะแบบ พี่ๆน้องๆทุกคนตีความกันไปอย่างนั้นค่ะ
ก็คือยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่โน่นถาวรอยู่ที่ไทย
ไม่ไม่ค่ะ ไปไปกับกลับตลอด ก็มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง
ณวันนี้
ตอนนี้เจ้านายไม่อยู่ก็เราก็ไปอยู่ได้เจ้าสมุทรไปอยู่ได้
ณวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งจิตใจและร่างกาย
ใช่ค่ะค่ะ
สุดท้ายแล้ววันนี้ก็คือคุณแม่มีความสุขแล้ว
มีความสุขมาก
อ่ะนะฮะ
อ่ะนะฮะก็เป็นความสัมพันธ์